สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ค่ะเรายืนอยู่กับ Everest ตัวแทนค่ะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คันสีดำแต่งหล่อแบบไหน ติดตามชมกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะเรามาดูค่ะว่าแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ชุดแต่งค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ชุดแต่งนะคะ เอ เค ซี นะคะ Automotive Design ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เสริมให้รถค่ะ เตี้ยลงกว่าเดิมค่ะเหมาะสำหรับทรงดูไบเลยค่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ กระจังหน้าของเราค่ะ เสริมหล่อด้วยกระจังหน้าแบบ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ สีดำล้วนเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นตัว Everest ค่ะ ตัวหนังสือ Everest ด้านหน้าของเราเสริมหล่อเข้าไปนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะ ปกติแล้วตัวนี้จะไม่มีค่ะ แต่ว่าทำให้หล่อแบบสุดๆเลยค่ะสำหรับตัว Everest คันนี้เลยค่ะ ในส่วนของยางค่ะทุกคนยางของเราค่ะ ใช้ซีรีส์ยาง สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นยางโตโยไทยค่ะ เป็นยางที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ค่ะ ประโยชน์ของมันเลยนะคะ หน้ายางสัมผัสจะกว้างขึ้นค่ะ และสัมผัสตัวถนนค่ะ ให้รีดยางแล้วก็ขอบถนนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าประหยัดเงินยังไงค่ะ เพราะว่ายืดอายุการใช้งานของยางค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนยางบ่อยนั่นเองค่ะ อันนี้ค่ะใช้แม็กค่ะของเวกแท้เลยนะคะ แข็งแรงแล้วก็มีขนาดเบานั่นเองค่ะ ในส่วนของงานตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับเบรกเมมเบอร์ค่ะ ของแท้เลยนะคะ เป็นสีเขียวโดดเด่นมากๆค่ะ ชุดโหลดของเราค่ะ ชุดโหลด Profender ค่ะ ตัวนี้ใช้โหลด สองจุดห้า ของตัวรถนั่นเองค่ะทำให้รถนะคะ ขับลื่นขับสนุกแล้วก็ไม่ติดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นชุดโหลดโหลดอย่างดีเลยค่ะ ของแท้จาก Profender ค่ะ ต่อไปค่ะในส่วนของไฟท้ายค่ะทุกคน ไฟท้ายค่ะปกติแล้วจะไม่ใช่ไฟท้ายแบบนี้ค่ะสำหรับตัวเทนค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนตัวท็อปค่ะ ตัวนี้ของแท้จากโรงงานฟอร์ดเลยค่ะ ทุกคนมาดูภายในกันนิดหน่อยค่ะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง มีไฟตกแต่งแบบไหนบ้าง แล้วก็ตัวพรมเรียบหรูขนาดไหน ติดตามชมกันเลยค่ะ ทุกคนคะถ้าสนใจค่ะทรงดูไบแบบนี้ค่ะ มีที่เดียวที่นุ้ยพระนครค่ะ มาโทรนุ้ยค่ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปด ค่ะ หรือถ้า inbox นุ้ยมาได้เลยค่ะ แล้วกดติดตามเพจนุ้ยพระนครว่าจะพาไปชมรถแบบไหน ติดตามในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ